เปลี่ยนไม่ผมว่าเล่นอย่างอื่นดีกว่า เรามีคำถามนะครับใช่ไหม คำถามแต่ละคำถามต้องบอกว่าสำหรับแฟนพันธุ์แท้โดยเฉพาะนะครับ คนที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของรุจจะไม่ทราบจะตอบไม่ได้นะครับ ตึกนี้ชื่อตึกอะไรครับ รู้ด้วย ลมเสีย ไม่มีไม่เกี่ยว รางวัลเดี๋ยวจบไม่เดี๋ยวให้พี่ว่าเช็คก่อนนะครับว่า อะไรนะ ว่าถูกหรือเปล่า นะครับ เอาเหรอ เกมนี้นะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับ เราจะแจกกระดาษคำตอบนะครับให้เขียนลงในกระดาษคำตอบนะครับไม่ต้องพูดออกมานะ และห้ามลอกคนข้างๆด้วยนะครับ ถ้าลอกอยู่คนข้างๆเราจับติดศูนย์นะโอเคเปล่า คำถามไม่ยากนะครับคนที่ ติดตามรุจมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่เกิดนะครับจะรู้ดี ใช่ตั้งแต่ผมเกิด ตั้งแต่พี่เกิดผมก็ยังไม่เกิด ล้อเล่นครับล้อเล่น ซึ่งก็จริงนะ โอเคพร้อมยัง แต่ว่าต้องบอกว่าคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ ดูเหมือนจะยากแต่จริงไม่ยากง่ายมากนะครับถ้าสังเกตนิดนึงจะรู้นะครับ คำถามแรกยังไม่ถามนะครับเพราะยังไม่ถึงเวลานะครับ แจกเสร็จยังเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ พี่ทีมงานข้างหลังเขาอยากเล่นด้วยไหมครับ เอาเหรอเอาเมาเรือไปแล้วนะครับ อ๋อเตรียมเสิร์ฟอาหารอยู่นะครับ มีใครหิวข้าวไหม กินข้าวก่อนไหมถ้างั้น ไม่ให้กินครับให้ตอบคำถามก่อน มาพร้อมยัง เอาแล้วนะ คำถามแรก ถามว่า เลขท้าย2ตัว วันที่16นี้ออกอะไรไม่ใช่ นะครับถามว่า เลขท้าย2ตัวบัตรประชาชนของรุจคือเลขอะไร ใบให้ ไม่ ใบให้ว่าเป็นเลขซ้ำ เลขซ้ำคือเลขคู่อ่ะก็คือเหมือนกันน่ะ ไม่บอกแล้วที่เหลือเดาเอา ไม่เอาอ่ะ มันเดี๋ยวมันง่ายไปแต่ห้ามลอกกันนะเพราะอะไรรู้ป่ะเราอยากให้เดาเองไงจะได้ไม่ต้องลอกคนข้างๆเพราะเชื่อว่าข้อนี้ไม่มีใครรู้หรอก ขนาดตัวเองจำไม่ได้เลยหมาม้ายังตอบไม่ได้เหมือนกัน โอเคไหม อะไรนะ ไม่มี12ข้อครับ ตำรวจอยากว่ายน้ำไหมครับ ตอบได้ไหมเดาเลยเดาเลยอย่าไปคิดมากข้อนี้ไม่มีใครรู้เหมือนกันทุกคนเท่าเทียมกัน ข้อ2บ้านเลขที่บ้านของรุจที่ขอนแก่น เลขที่อะไรครับ มี4หลัก ก็คือ xx ขีด xx xx ทับ xx อะครับ ใบให้นะครับว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนึกก่อนจะไปยังไงวะจะไปยังไงดี ใบเอางี้มี4ตัว ถูกแค่2ตัวเราให้ไปเลย ยากไปไหมอ่ะ มีคนรู้4ตัวด้วยเหรอ อะไรวะ ไปทำอะไรบ้านเขามา ไม่แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเขาเพราะเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้เราถูกไหม นะครับ ก็เราจะเดามาแล้วกันนะครับ เอางี้ดีกว่าข้างหน้ามากกว่าข้างหลัง ยากป่ะยากไหม
ต่ำกว่า50ก็มากกว่า50
ต่ำกว่า50ทั้งสองอันเลย และข้างหน้ามากกว่าข้างหลัง8โอเคพอแล้วนะ ไปเยอะไปแล้วแต่ก็ยากอยู่ดี ข้อ3นะครับ วันเกิดของรุจวันอะไรครับ ครับวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมี2วันก็ได้นะครับบอกไปเลยนะครับเกือบเกิดข้ามวันอย่างเงี้ย คือหัวอยู่ข้างในท้องแม่แต่เท้าออกมาแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นข้ามวัน2วันนะครับไม่มีหรอกคุณเล่น ข้อ4ใส่รองเท้าเบอร์อะไรอุ้ยง่ายมาก ไม่ต้องพูดสิเจ๊ เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่รู้ บางทีบางคนไม่รู้ ไอ้ป๊อปรู้ไหมไม่รู้ ข้อ5อะไรวะเนี่ยอ่านไงวะ อัลบั้มแรก วางเดือนอะไร ไม่ต้องวันที่ครับเอาแค่เดือนพอครับ
อะไรนะอะไรนะ
อีกแล้วก็ข้อ5ข้อที่2ให้ถามเองอัลบั้มที่2จะวางเดือนอะไรไม่รู้ ตอบไม่ได้เหมือนกัน อันนี้จำไม่ได้ครับตอบไม่ได้เพราะเจ้าของให้ตอบไม่ได้เลยครับ ข้อ6ไม่ใช่วันเปิดอัลบั้มนะวันวางแผงอัลบั้มนะ เดือนน่ะ เดือนอย่างเดียว วันข้อที่6นะครับโรงเรียนอนุบาลของรุจชื่อว่าโรงเรียนอะไรครับ ข้างหน้าได้ยินคำสบถข้างหน้าบอกกูจะรู้ได้ยังไงวะ แล้วก็มีแถมด้วย ตื้อตื้ออีกคำหนึ่ง ข้อ7ครับ เร็วไปไหมทันไหมทันไหม ทันไหมครับ
ไอ้สองข้อแรกก็ผิดอยู่แล้ว
ไม่เราไม่ซีเรียสนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราบอกก่อนนะครับ12ข้อเนี่ยใครตอบถูกไม่ถึง2ข้อนะครับเดี๋ยวเราจะให้ว่ายน้ำนะครับ ไม่ผมว่ายให้เป็น นะครับใครตอบถูกได้แค่ไม่ถึง4ข้อนะครับ มีงอกมาอีกข้อหนึ่งเหรอเอา13ข้อ